มาแล้วเลขธูปแม่น้ำหนึ่ง งวด 1 กันยายน 2564 มาตามนัดกับเลขธูปแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งวันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 2564 เวลาประมาณ 20:50 น.แม่น้ำหนึ่ง หรือพิรดาธนโชคจินดา ไอดอลใบ้หวยชื่อดัง ได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กปล่อยเลขธูปเหมือนเช่นเดิม ซึ่งครั้งนี้มีผู้เข้าชมประมาณ 50,000 กว่าคน สำหรับเลขธูปที่จุดออกมาได้นั้น ไปชมกันค่ะว่ามีตัวเลขอะไรกันบ้าง ต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าตัวเลขที่ให้นี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็สามารถตามได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ให้ผ่านเลยไป หรือจะเก็บไว้เป็นแนวทางก็ได้นะคะ ซึ่งทางช่องเองก็ได้รวบรวมตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งที่ให้มาทั้ง2ชุดมาฝากแฟนๆกันค่ะ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ด้วยนะคะ